สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะชาว ค่ะวันนี้เราจะนำเสนอบุคคลที่อยู่ในห้องสามทับสิบนะคะ ไปเลยค่ะ หน้าห้องค่ะถ่ายไปเลยค่ะ
ไปค่ะ เท่าไหร่แล้ว
วันนี้นะคะ เจมุก เจ้าของธุรกิจพันล้านก๋วยเตี๋ยว อ่าส่วนคนนี้นะคะ ช่างผมค่ะมะปางค่ะ คนที่นั่งอยู่ก็ลูกค้าค่ะ น้องพลอยค่ะน้องพลอย นั่น ปักจิม คนนี้ค่ะ น้องต้อมยิ้มเลยค่ะ น้องต้อมค่ะ ดารา ดาราประจำปีสาว เป็นฝาแฝดกับสาวแพนเค้กนะคะ คนนี้ค่ะ ยายเม้นค่ะ ยายเม้นน้องตะเกียค่ะ คนนี้ก็น้องมอสนะคะ
ว่าที่ดาวนายร้อยค่ะว่าที่ดาวนายร้อยค่ะ
ว่าที่ดาวนายร้อยค่ะ แฟนดิฉันเอง เรียกปีแล้วเรียกปีตกวิทไม่ตก
คนนี้
คนคนคนนี้น้องอันค่ะ น้องอัน คนนี้ก็น้องอันนะคะ น้องอันค่ะ ส่วนคนนี้น้องขวัญนะคะ บ้านอยู่ทุ่งหวังค่ะ คนนี้น้องคิม
ถ่ายจากข้างใต้
น้องคิมฉายาบอลลูนค่ะ
งานตาเหลืองด้วยนะเดียว
บักอายค่ะ คนนี้อาย คนนี้นุก คนนี้นุก คนนี้แก้มค่ะ เออ คนนี้ก็อินทัศน์อินทัศน์ขุนประดิษฐ์ค่ะ โตวิดาจันทาชูโตค่ะ อันนี้เจ้าจ๋าค่ะ คนนี้นางหัวหน้า หัวหน้าที่สวยที่สุดในโลก
นี่เกมก็เริ่มกับเพื่อนเลย
เกมห้องค่ะเกมค่ะ เกมค่ะ เอาเอา อันนี้นายบิ๊กเซ็กจัด คนนี้ก็เก้านะคะ
อ้วนจัด
เพื่อนเขาเรียกใจกูออก เพื่อนเขาชื่อใจกูแล้ว
เอาเลยเจ๊กู แล้ว นี่ก็บักแฟงค่ะ บักแฟง
ทำได้
ไอ้นี่ก็ไอพีค่ะ กดยังอ่ะ
เดี๋ยวผมแนะนำเองนี่นะครับพ่อชื่อพิเชษพิเชษใจ
สั้นๆหลวงพิเชษ
น้องพิเชษครับเขาเรียกกัน
อันนี้นายรถค่ะ
ในรถเนี่ย
รถพาไปเลี้ยงไก่
สมาชิกส่วนหนึ่งของวงอีเวนนะคะ
รอรอรอ รอค่ะ รถพาไป สมาชิกวงอีเวนค่ะนี้
หมดหมดมั่ง
ฝากผลงานหน่อย
หมดมั่งหมดมั่ง
ฝากผลงานนะคะฝากผลงานค่ะ
ฝาก ฝากฝากผลงานค่ะ
มา
จะออกคลิป
สมาชิกหนึ่ง
มา
อะไรอีกคะ
ของวงอีเวนค่ะอีเวนวงแกย่ำเดี๋ยวจะมี
เดี๋ยวจะถ่ายเอ็มวีกันในป่ายางนะครับ
ออกซิงเกิลไปแล้วหนึ่งซิงเกิลแล้วใช่ไหมครับ
เออนี่ครับ
ในหัวหน้าวงอีเวนครับ
นี่ครับ
นี่ค่ะ
หัวหน้าวงค่ะ
หน้าวงเฮ้เฮ้
หัวหน้าวง หัวหน้าวงหน้าเวรมากมาก
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ ไอ้สัส
ชินจัง
หน้าวงค่ะหัวหน้าวงฝากผลงานเลยค่ะ
ฝาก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 ผลงานเลยค่ะ
เป็นเป็นหัวหน้าวงแล้วเมื่อไหร่ ฝากผลงานวงอีเวนหน่อยครับ
หัวหัวหน้าวงหน้าเวรมากมาก
ซิงเกิลเลขไปยัง อ่าก็ฝากผลงานด้วยนะครับก็
ป่ายางและน้องไก่สุดที่รัก
เพลงซิงเกิลเพลงเพลงเพลงอะไรบ้างคะ
ไก่
เป็นเหี้ยอะไรวะที่เต้นกันมาหน้า
ไอ้เจนลูกไก่ในป่ายาง
ก็
เฮีย
ซิงเกิลแรกนะครับ ลูกไก่ในป่ายางครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
อ่า อ่า อะไรมือ
อันนี้ก็สมาชิกวงอีเวนเหมือนกันค่ะ
ส่วนหนึ่งค่ะ
มือ มือเบสมือเบสไม่เอา
ส่วนหนึ่งค่ะ
หนูอยากโดนลูกหนูอยากโดนลูก
อันนี้ก็ผู้กำกับวงอีเวนค่ะ
อ่าผู้กำกับนะครับ
คนนี้ก็
สมาชิกส่วนหนึ่งกันเป็นขี้ข้านะครับเป็นขี้ข้า
สมาชิกส่วนหนึ่งของวงอีเวนค่ะ
มันเป็น
คน
เนื้อ
ขี้ข้า
นี้ก็เป็นเพื่อนกับสมาชิกส่วนหนึ่งในวงอีเวนค่ะ
ตำแหน่งขี้ข้า ส่งให้แล้วอ่ะ บ้าคลิปยังไง
อันนี้นะครับมาดูใคร
คนนี้ก็อิงค่ะ อิงอิงอิงค่ะ อิง คนนี้ก็ไมค์ค่ะ คนนั้นก็สาว
ใครกี่รอบแล้วนี้
คนนั้นก็แวนด้า
สองรอบแวนด้าเฮิร์ดเลยค่ะแวนด้าเฮิร์ดเลยค่ะแวนด้า
คนนี้ก็วัชราพร คนนี้ก็น้องไอซ์ค่ะ
หันหันมาต่อ
ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ
แค่นี้ค่ะ
ฉัน